วันพฤหัสที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้นะครับ พระศาสนจักรคาทอลิก ระลึกถึงนักบุญองค์หนึ่ง ที่อาจจะอยู่ใน ยาวห่างไกลจากเราสักหน่อยนะครับ แต่ก็ เป็นนักบุญที่ น่าทึ่งเกี่ยวกับชีวิตเช่นเคย นั่นก็คือนักบุญมาการิตามาริอาอาลากอก นะครับ เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ มีชีวิต อยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ เธอเป็นนักพรต ของคณะ แม่พระเสด็จเยี่ยมนะครับ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆครับ และ เป็นพวกฌานวิทยา ไม่ไม่ฌานวิทยา เป็นพวกเข้าฌานหรือว่า ชีวิตฝ่ายจิตนั่นเอง และมีความศรัทธาอย่างสูงสุด ต่อดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้า นะครับ อันนี้แหละเป็นความพิเศษของ นักบุญองค์นี้ก็คือมาการิตามาริอาอาลากอก เรื่องเรื่องราวของเธอก็มีมีเกล็ด ที่น่าสนใจ อยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับบางเรื่องก็เป็นตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมา แล้วก็บางเรื่องก็ เป็นเรื่องทางบันทึก ทางประวัติประวัติศาสตร์ทางชีวประวัติอะไรต่างๆนะครับ แต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เล่าขานสู่กันก็ฟังดู นะครับ เธอเกิดในปี หนึ่งหกสี่เจ็ด คือศตวรรษที่เจ็ดศตวรรษที่สิบเจ็ด ทางภาคใต้ ของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็คือแถวแถวเบอร์กันดีนั่นเอง และ มี มี พี่น้องหลายคนเหมือนกัน นะครับ มีพี่น้องเจ็ดคน เธอเป็นลูกคนที่ห้า นะครับ บิดาของเธอนั้นก็มีอาชีพที่ดีแหละ ก็คือเป็นโนตารี เป็น คนที่มีความรู้ นะครับ แล้วก็แม่อุปถัมภ์หรือแม่ทุนหัวเนี่ย ก็เป็นถึงขุนนางชั้นสูงทีเดียว นะครับ แต่มารดานั้นก็ไม่ได้กล่าวถึงว่า ว่าคงจะเป็นแม่บ้านธรรมดา นะครับ ฉะนั้น ตัวของ มาการเร็ตเนี่ย หรือว่ามาการิตาเนี่ย ก็มีความศรัทธาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว โดยเฉพาะ ต่อศีลมหาสนิท นะครับ เมื่อมาการเร็ตอายุ แปด ปี บิดาของเธอก็ มรณภาพ นะครับ เธอก็ จึงถูกส่งไปอยู่ที่ อารามของซิสเตอร์ คณะ พัวแคลหรือนักบุญการานั่นเอง นะครับ แล้วก็ อยู่ที่นั่นเพียงปีเดียว ก็ได้รับศีลมหาสนิท ครั้งแรก นะครับ ก็น่าเสียดาย หลังจากนั้นเธอป่วยนะครับ ล้มป่วยลงเป็น เรียกว่าไข้ที่รักษาไม่ได้ ป่วยนอนติดเตียง สี่ปีเต็มเลย ในระหว่างช่วงนี้เนี่ย เธอก็ขอพระแม่มารี และก็เหมือนกับว่าให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ก็ อยากจะถวายตัวเองเป็นนักบวช เพื่อถวายชีวิตแด่พระแม่มารี และจากนั้นก็เกิดอัศจรรย์จริงๆนะครับ เธอมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหายเจ็บป่วย เธอจึงเพิ่มชื่อ ของตัวเองว่าเป็นมาริยา หรือมารีนั่นเอง ก็คือจากนั้นมาก็เรียกเธอว่ามาการิตามาริยา นามสกุลอาลากอก นะครับ ฉะนั้น ในระหว่างชีวิตของเธอนั้นด้วยความจริงแล้วเธอก็มีประสบการณ์ที่ได้เห็นนิมิตการประจักษ์มาของพระเยซูเจ้าบางครั้งบางคราว แต่เธอก็เลยคิดว่านี่คงจะเป็นเรื่องปกติสำหรับชีวิตคนอื่นก็คงจะ เห็นเหมือนเธอนะครับ นี่ก็มีเรื่องเล่าว่า เมื่อตอนที่บิดาของเธอเนี่ย มรณภาพไป ครอบครัวของเธอก็มีทรัพย์สมบัติพอสมควรแหละ แต่บังเอิญทรัพย์สมบัติเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของลุงของเธอ ซึ่งลุงนี่ก็ค่อนข้างจะโกงแหละ เพราะว่า เด็กๆเนี่ยหมายถึงมาการเร็ตแล้วก็พี่น้อง ก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ก็ลุงก็ดูแลแล้วก็ค่อนข้างจะโกงโกงนะ ไม่ไม่ไม่ให้ตั้งใจจะไม่ให้ เลยทำให้ครอบครัวของมาการเร็ตเนี่ยอยู่ในสภาพลำบากแหละ เมื่อในอยู่สภาพที่ลำบากเธอก็เลย ต้องหาเรียกว่าสถานที่ที่จะ บรรเทาใจ และสถานที่ที่บรรเทาเจอใจเธอมากที่สุดนั่นก็คือ ศีลมหาสนิทแหละ เธอจึงมีความศรัทธาไปวัดบ่อยสวดภาวนาได้รับความบรรเทานะครับ ต่อมาเมื่อตอนที่เธออายุสิบเจ็ดปีเนี่ยก็เป็นสาวขึ้นเต็มตัวแล้ว นะครับ เรียกว่า พี่ชายของเธอเนี่ย ก็บรรลุนิติภาวะ จึงไปทวง ทรัพย์สินคืน จากลุง นะครับ ก็ก็ได้ก็ก็โชคดีไป ทีนี้ แม่ของเธอเนี่ย จึงเห็นว่าอยากให้มาการเร็ตเนี่ย ได้หาสามี ที่เหมาะสม นะครับ แล้วก็เธอก็เป็นคนที่นอบน้อมเชื่อฟังต่อมารดานะครับ แม่เนี่ยอยากจะให้มาการเร็ตเนี่ย เข้าสังคมบ้าง นะครับรู้จักชาย ชายหนุ่มบ้างอะไรจังๆนั่นก็ไปเรียนเต้นรำบ้าง ให้งานเข้างานต่างๆเยอะแยะ ก็อย่างอย่างว่าแหละ ชีวิตมีฐานะดีขึ้น และก็เข้าสังคมเรียนเต้นรำก็รู้สึกติดอกติดใจตอนนี้ เกิดชอบ นะครับที่จะไปเต้นรำวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่เธอได้ไปงานเต้นรำเนี่ย ในงานคานิวาลเธอก็แต่งตัวเป็นนางฟ้าสวยหรูทีเดียว พอกลับมาเนี่ย เธอก็ได้เห็นนิมิตเห็นพระเยซูเจ้า นะครับ ที่ถูกสวมมงกุฎหนามที่ถือกระทาเป็นกษัตริย์แล้วก็ เลือด เปื้อนตามพระวรกาย นะครับ และพระเยซูเจ้าก็ได้บอกกับมาการเร็ตว่าพระองค์นั้น ได้รักเธอด้วยสุดหัวใจก็รักเธออยู่ตลอดเวลา รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ที่พระองค์ประจักษ์มาเนี่ยก็เพราะอยากจะมาทวงถามคำสัญญา ที่มาการเร็ตเคย ให้เอาไว้กับพระมารดาของพระองค์นั่นก็คือแม่พระ นะครับทำไมลืมไปเลย ตอนนั้นมาการิตาก็เลยคิดว่าโอ้คำสัญญาคงลืมกันไปแล้วจบไปแล้ว นะครับตอนที่เธอป่วยหนัก เธอก็เลยไม่ได้ใส่ใจอันนี้ก็เป็นชีวิตเราในวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลายคนเวลาประสบกับความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตเนี่ย เราก็จะวิ่งเข้ามาพึ่งพระเป็นเจ้า แต่พอได้ไปแล้วก็ลืม อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะ คนที่ครั้งหนึ่งยากจน พอวันหนึ่งร่ำรวยมั่งมีอยู่ดีมีสุขก็ลืมนะครับ อันนี้หลายสภาพที่เกิดขึ้นจริง ในสังคม แต่ว่า มาการิตาก็เออจำได้ว่า เคยให้คำมั่นสัญญาไว้เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพชีวิตใหม่ ว่าเออละทิ้งในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะบิดพริ้วนะครับไม่ไม่ไม่อยากทำตามแต่ก็กลับมาทำตามคำมั่นสัญญา จนอายุยี่สิบสี่ปี เธอจึงเข้าคณะนักพรต นะครับ คณะ visitation เนี่ยก็คือการเสด็จเยี่ยมพ่อเข้าใจว่าเป็นแม่พระเสด็จเยี่ยมนะครับ ก็เธออยู่ในนักพรตเนี่ยชีวิตในอารามเป็นนัก เข้าฌานเนี่ย ไม่ง่ายนะครับ และในชีวิตนักพรตเนี่ยก็ต้องแบกกางเขนเหมือนกันเลี่ยงไม่ได้เลย เธอถูกกลั่นแกล้งสารพัดเหมือนกันนะครับ เธอเธอก็บางทีถ้าเป็นเราเราก็ เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่มาบวชทั้งๆที่อยู่ในหมู่คณะ ก็ถูกกลั่นแกล้ง อ่าแล้วก็เธอก็ ด้วยความที่มีคุณธรรมสูงส่งความสุภาพถ่อมตนและ ความเรียบง่าย สมถะ เปิดใจกว้าง และเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเธอเป็นคนที่จิตใจดีงดงาม และก็มีความอดทนสูง นี่แหละเธอก็ผ่าน กางเขนในแต่ละวันไปได้อย่างดีและจนกระทั่งอีกหลายปีต่อมานะครับกว่าจะได้การปฏิญาณตนเนี่ยนะ ต้องอีกหลายปีเลยครับตั้งแต่หนึ่งหกเจ็ดสอง นะครับ และเธอได้รับมอบหมายงานให้เป็นนางพยาบาลซึ่งเธอไม่ชอบ ไม่ถนัดแต่เพราะว่าความอ่อนน้อม สุภาพอะไรก็ได้ทำเพื่อพระเยซูคริสต์ เธอก็ เรียกว่าทำครับเป็นนางพยาบาลที่ต้อง ดูแลคนเจ็บคนป่วยสารพัดอย่าง นี่นะครับในระหว่างนั้นนี่สิ พระเยซูเจ้าได้ประจักษ์มาให้กับเธอหลายต่อหลายครั้งทีเดียว หลังจากที่เธอปฏิญาณตลอดชีวิตแล้วนะครับตั้งแต่ หนึ่งหกเจ็ดสามเป็นต้นมานะครับแล้วก็ภายในสองปีเนี่ยแหละ เธอได้รับการ ประจักษ์มาในรูปแบบต่างๆของพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า และแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมี เรียกว่าสาร มาถึงถึงเธอเนี่ย หลายครั้งทีเดียว นะครับ และโดยเฉพาะพระฤทัยของพระเยซูเจ้าเนี่ย ก็ได้มามาบอกให้ ฟื้นฟูความเชื่อความศรัทธาต่อพระองค์ ความรักต่อพระองค์แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่กำลังปฏิบัติอยู่ในวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือถวายวันศุกร์ต้นเดือน ให้เป็นวันของพระฤทัยของพระเยซูเจ้า นะครับนี่น่าทึ่ง นะครับยังปฏิบัติมาจนวันนี้ ในประเทศไทยเรา ก็ปฏิบัติมาแม้หลายร้อยปี ก็ปฏิบัติสิ่งนี้แต่น่าสังเกตไหมครับ ประเทศต้นกำเนิดนั้นคือฝรั่งเศส กับละเลย ไม่ได้ปฏิบัติเลยวันศุกร์ต้นเดือน นะครับเราก็อย่าให้สูญหายไปนะครับวันศุกร์ต้นเดือนเป็นวันที่ พระฤทัยของพระเยซูเจ้าและเป็นวันที่บรรดาคุณพ่อศาสนบริกร ก็ไปส่งศีลให้กับคนเจ็บคนป่วยอะไรต่างๆมากมาย และพระฤทัยนั้นได้ ให้ นักบุญมาการิตาเนี่ย ได้ไป เรียกว่าแก้ไขสถานการณ์วุ่นวายเรื่องการเมืองมากมายในประเทศฝรั่งเศสกำลังสับสนวุ่นวายทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ต้องไปแจ้งกับ พระมหากษัตริย์ ให้ถวายประเทศฝรั่งเศส แด่พระฤทัยจึงอยู่รอด และมาการิตาก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระเยซูเจ้าพระฤทัยเนี่ยแหละ ให้ได้ เรียกว่าส่งเสริมความศรัทธาต่อพระฤทัย จนกระทั่งเหตุการณ์ที่สับสนวุ่นวายทางการเมืองโดยเฉพาะในยุคพระเจ้าหลุยส์ ที่สิบหก นะครับ มาการิตามาริยาอาลากอกเนี่ย ก็ได้ไปขอ ให้ถวายฝรั่งเศสประเทศคาทอลิก แด่ดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้าก็สำเร็จนะครับ แต่อะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น นางมาริยาอังตัวเนตเนี่ย ใช้ชีวิตไม่ถูกต้องหลงไหลในความฟุ้งเฟ้อก็เลยถูกตัดคอด้วยกิโยตินฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เป็นประเทศ รากเหง้าเป็นคริสตชน นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ค่อยๆเสื่อมหายไป ทั้งทั้งที่เป็นประเทศที่ มีการประจักษ์แม่พระเมืองลูร์ดมีการประจักษ์ต่อพระฤทัย มีเป็นอย่างเช่นเราเรารู้ที่มองมาด อาสนวิหารพระฤทัยนี่สง่างาม แล้วก็มีประวัติศาสตร์ยืดยาวแต่วันนี้ล่ะ ความรักความศรัทธานี่หายไปอย่างเต็มเปี่ยม อย่างความรักของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยหายไปนะครับก็เป็นเรื่องเล่า ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายแม้พระฤทัยจะขอร้องให้นักบุญมาการิตามาริยาอารากอกเนี่ย เป็นธรรมทูต ที่ประกาศความรักของพระฤทัยเนี่ยไปทั่วโลกแต่ก็มีคนคัดค้านต่อต้าน นี่แหละครับ อุปสรรคการเป็นธรรมทูตหรืออุปสรรคศาสนาเนี่ยจะต้องเจอซาตานมันมากลั่นแกล้งมาทดลอง แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับ มาการิตามาริยาอารากอกเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจาก คณะนักบวชเจสุอิต จนประสบความสำเร็จในการ ประกาศความศรัทธา เรื่องพระฤทัยพระเยซูเจ้า จนปัจจุบัน นะครับเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อเมื่อเธอมรณภาพไปแล้วในปี หนึ่งหกเก้าศูนย์ เนี่ยอายุน้อยนะครับ สี่สิบสาม ปีเนี่ย หลังจากนั้นอีกตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ถึงจะขุดศพเธอขึ้นมาเพราะมีอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายมีคนไปวอนขอ ก็ทำให้เห็นว่าแม้ร่างกายเธอเนี่ย ต้อง เอ่อเสื่อมสลายไปเน่าไปทั้งหมด สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหลืออยู่จนถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลาหลายศตวรรษ นั่นก็คือ สมอง สมองของมา มาการิตามาริยาอารากอกยังคงอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นอัศจรรย์พ่อก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมสมอง นะครับ แต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดแหละพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเป็นเครื่องหมาย และก็หลังจากนั้นเธอก็ได้รับแต่งตั้งสถานะเป็นนักบุญมาหลายปีแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันแต่ว่า สำหรับข้อคิดสำหรับพ่อในวันนี้เนี่ย ก็เพียงอยากจะบอกว่า ด้วยความจริงนักบุญมาการิตามาริยาอารากอกเนี่ย เป็นองค์อุปถัมภ์ของคนที่กำลังตั้งครรภ์ และกำลังจะให้กำเนิดบุตร ก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่ว่าคนที่เออพ่อก็อยากจะภาวนาให้หลายคนที่อยากจะมีลูกเนี่ย ขอนักบุญมาการิตามาริยาอารากอกนี่ได้ช่วยให้ตั้งครรภ์ก็คิดถึงหลายคน นะครับ ขณะเดียวกันพ่อก็ยังมานั่งคิดถึงว่า คนในปัจจุบันนั้นเป็นโรคสมองเสื่อมเยอะ เป็นประเภทอัลไซเมอร์เยอะ เราน่าจะขอ นักบุญมาการิตามาริยาอารากอกเนี่ยที่สมองไม่เน่าเนี่ย น่าจะ ช่วยสักหน่อย ช่วยให้คนที่ ความจำไม่ค่อยดีเนี่ยกลับมามีความจำดีนะครับ โรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์อะไรพวกนี้ นะขอขอเปลี่ยนสมอง ให้จำที่สำคัญสุดนั้นหลายคนจำพระเยซูเจ้าไม่ได้ จำว่าเราเป็นคริสตชนไม่ได้ จำรากเหง้าของเราไม่ได้ ว่าเรานั้น มาจากไหนเป็นใครนะครับ ก็อยากจะให้ นักบุญมาการิตามาริยาลากอกเนี่ย ช่วยรักษา สมองของเรา ให้ดี แค่นั้น และที่สำคัญ นักบุญองค์นี้มีความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษกับพระฤทัย ปัญหาทั้งหลายในโลกของเราทั้งหลายทั้งปวงนั้น เกิดจากเรื่องของหัวใจ เรามีปัญหาที่ปปปัจจุบันคนใจจืดใจดำใจอำมหิต ต่างๆใจเห็นแก่ตัวสารพัด ขอพระเยซูเจ้าได้เปลี่ยนใจของเรา ความชั่วร้ายเนี่ยหรือว่าความดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่หัวใจ ฉะนั้นขอพระฤทัยของพระเยซูเจ้าเนี่ยได้เปลี่ยน หัวใจของเรา ให้เป็นใจดีใจบุคคลใจดีใจประเสริฐใจงดงาม ฉะนั้นเราจะได้เห็นคนอื่นนั้นเปลี่ยนไปด้วยความรักของพระฤทัยพระเยซูเจ้า นะครับ แล้ววันนี้เรื่องราวที่พระเยซูเจ้าประทับกับฟาริสีนะก็เป็นเรื่องน่าสนใจฟาริสีก็นิสัยแบบนี้แหละ พวก นักกฎหมายพวกอะไรต่างๆที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ใช่ว่าใช้กฎหมายในทางที่ผิด เขามีความรู้ดีนะครับพวกนักกฎหมายเนี่ย นะครับแต่ว่าตัวเองนั้น ไม่เข้าสวรรค์และยังห้ามคนอื่นด้วย เรียกว่าหรือเราก็พูดกันนะครับ เอามือไม่พายแล้วยังเอาเท้าลาลาน้ำอีกมือไม่พายแล้วเอาเท้าลาน้ำเยอะมาก ในสังคมทุกสังคมไม่เว้นใครเลย นะครับฉะนั้นเราคิดเองดีๆก็แล้วกัน ว่าเรานั้นจิตใจเราเป็นอย่างไร เราชอบตัดสินใส่ร้ายใส่ความนินทาคนอื่นสารพัดอย่างฆ่าคนอื่นโดยทางอ้อม โดยที่ใจเราไม่ดี ฉะนั้นเราอย่าอย่าให้พระเยซูเจ้าได้ตำหนิเราในเรื่องนี้ ก็ทั้งหลายทั้งปวงนะวันนี้ก็เราด้วยความเชื่อความเชื่อเท่านั้นแหละจะทำให้เราผ่านพ้นได้จึงขอนักบุญมาการิตามาริยาอาลากอกเนี่ย ช่วยเราเธอผ่านมามากนะครับ ให้เรานั้นมีสมองดีหัวใจดีแค่นี้ก็พอแล้วนะครับพ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับ ก็สำหรับจุดประสงค์มากมายโดยเฉพาะคนเจ็บป่วย ที่ขอคำภาวนาเข้ามาไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หรือโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับ พ่อภาวนาให้ วันนี้ก็คิดถึงสุขภาพของคุณเทเรซาสุรมนหรือว่าคุณอีท ทิพยวานนะครับ ด้วยความไว้วางใจ ใน บรรดาในบรรดานักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์บุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิด และขอนักบุญมาการิตามาริอาลากอกช่วย สำหรับทุกคนที่กำลังเจ็บป่วยนะครับ และพ่อภาวนาสันเพื่อสันติภาพในโลกของเรา เพื่ออ่าเรียกว่าจุดประสงค์มากมายทีเดียว ภาวนาสำหรับผู้ที่ฟังเทศฟังธรรมในวันนี้ ภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับคือวันที่สิบหกตุลาคม และผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกคน และจุดประสงค์ทั้งหลายทั้งปวง ที่พี่น้องต้องการภาวนานะครับ และพอภาวนาไม่ลืมเลยสำหรับผู้ที่มีพระคุณ ต่อสักการสถาน และส่วนตัวสำหรับตัวพ่อเองไม่ว่าใครก็ตาม ก็ขอให้ได้รับพระพรพระเมตตาอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้า ที่จะตอบแทนพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้าประทานพรครับแล้วมีความสุขในวันนี้อาเมน